ดีเดย์ 1 เมษายน ประเดิมกฎหมายใหม่ให้รถวิ่งเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่เข้ามีการเผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษานะครับ เป็นเรื่องของกฎหมายกำหนดความเร็ว รถที่วิ่งบนทางหลวงฉบับใหม่นะครับ โดยเขาให้วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 64 เป็นต้นไปนะครับ ประชาชนสามารถใช้ความเร็วรถใหม่นี้กับถนนสายเอเชียนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 32 บางปะอินถึงพยุหคีรี ช่วงอยุธยาอ่างทอง ระยะทางรวม 45.9 กิโลเมตร เป็นที่แรกนะครับ ส่วนถนนเส้นอื่นๆนั้นขอให้รอประกาศต่อไปนะครับ โดยจะมีการติดป้ายแจ้งเตือนความเร็วให้กับประชาชนทราบว่าจุดนี้เนี่ยใช้ความเร็วได้เท่าใด โดยเฉพาะถนนที่สามารถใช้ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะมีการประเมินผลว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ สำหรับความเร็วที่กำหนดใหม่ก็มีดังนี้ รถยนต์ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลนขวาวิ่งไม่ต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุก รถโดยสารที่ บรรทุกผู้โดยสารเกิน 15 คนเนี่ยวิ่งไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโดยสาร 7-15 คน วิ่งได้ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถชักจูง รถยนต์ 4 ล้อเล็ก รถยนต์ 3 ล้อ วิ่งได้ไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ขนาด 400 ซีซีขึ้นไปเนี่ยวิ่งได้ไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโรงเรียน รถรับส่งนักเรียนเนี่ยวิ่งได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตั้งแต่ 1 เมษายน 64 เป็นต้นไปเนี่ย ประชาชนที่ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 32 บางปะอินพยุหคีรี ช่วงอยุธยาอ่างทองนะครับ ซึ่งมีระยะทางรวมกันเนี่ย 45.9 กิโลเมตร สามารถใช้ความเร็วสูงสุดได้ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นที่แรกนะครับ ส่วนถนนอื่นๆ เดี๋ยวเรารอประกาศกันต่อไปนะครับ